ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหนึ่งในคำสอนของปราชญ์โบราณที่ลึก ซึ้งและยังคงใช้ได้จริงอย่างน่าทึ่งในสังคมปัจจุบัน เป็นคำกล่าวที่ว่า ยามมั่งมี อย่าไป สาม ที่ยามยากไร้ อย่าเข้าใกล้ สอง คน ท่านผู้ฟังครับคำกล่าวโบราณนี้มีความหมายว่าอย่างไร และมีนัยยะลึกซึ้งอะไรซ่อนอยู่ ปราชญ์โบราณท่านต้องการตักเตือนสิ่งใดกับลูกหลานกันแน่ อันที่จริงแล้ว สุภาษิตบทนี้ได้สรุปสภาวะชีวิตของมนุษย์ไว้สองเข้าอย่างชัดเจน นั่นคือสภาวะแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง และสภาวะแห่งความยากจนขัดสน ชีวิตของคนเรานั้นไม่ว่าจะอยู่ในชนชั้นใด มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงส่งเพียงใด ย่อมมีข้อห้ามหรือสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง เพื่อที่จะไม่นำพาตัวเองไปสู่ปัญหา หรือที่ร้ายแรงกว่านั้น คือการนำพาหายนะมาสู่ชีวิต วันนี้เราจะมาไขความลับของคำสอนนี้ไปพร้อมๆกันครับ เริ่มต้นกันที่บทแรก ยามมั่งมีอย่าไป สาม ที่เมื่อคนเรามีพร้อม ทั้งทรัพย์สินเงินทอง เกียรติยศ ชื่อเสียงชีวิตก็เปรียบเสมือนเรือ ที่กำลังลอยอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ แต่ในความกว้างใหญ่นั้น ก็มีเกาะแก่งอันตรายซ่อนอยู่ สาม แห่ง ที่คนโบราณเตือนนักหนาว่าอย่าได้แวะเข้าไปจอดเทียบเรือเป็นอันขาด สถานที่แห่งแรกคือบ่อนการพนัน ท่านผู้ฟังครับ มีหลายสาเหตุที่จะทำให้คนเราล่มจมหรือหมดเนื้อหมดตัวได้ แต่ปราชญ์โบราณท่านจัดให้ การพนันเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ร้ายแรงที่สุด ตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน มีเศรษฐีมหาเศรษฐีจำนวนนับไม่ถ้วน ที่ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปในบ่อนพนัน เพราะการพนันนั้นน่ากลัวกว่ายาเสพติด มันสามารถทำให้คนเราเสพติดได้อย่างง่ายดาย และที่สำคัญ มันมีแต่โทษนับร้อยนับพันประการ แต่หามีคุณประโยชน์แม้เพียงหนึ่งเดียวไม่ เมื่อใดก็ตามที่ก้าวเท้าเข้าไปในสถานที่แห่งนี้แล้ว การจะถอนตัวถอนใจออกมานั้นเป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่ง ไม่ว่าคุณจะรวย หรือจนก็ตามที เพราะเพียงแค่ความโลภเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในใจ มันจะถูกบ่มเพาะจนกลายเป็นความเคยชิน กลายเป็นนิสัยที่อยากรวยทางลัด อยากได้เงินมาง่ายๆ คนเหล่านี้มักจะหลอกตัวเองว่า ขอเพียงลงทุนอีกนิดเดียว ก็จะถอนทุนคืนได้ หรือจะได้กำไรมหาศาล ยิ่งเล่นยิ่งเสีย ยิ่งเสียก็ยิ่งอยากได้คืน สุดท้ายก็ถลำลึกจนกูไม่กลับ ไม่เพียงแต่ทำลายตัวเขาเอง แต่ยังทำลายครอบครัวอันเป็นที่รักอีกด้วย คนที่เคยร่ำรวยมีเงินทองมากมายดั้งสายน้ำ ก็อาจจะกลายเป็นยาจกได้ในชั่วข้ามคืน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีกี่ครอบครัวแล้วที่ต้องบ้านแตกสาแหลกขาดเพราะการพนัน มีกี่ชีวิตแล้วที่ต้องจบลงอย่างน่าเศร้า เพราะนี้พนันล้นพ้นตัว ดังนั้นคำเตือนข้อแรกสำหรับผู้ที่มีอันจะกินก็คือ จงอย่าได้ย่างกรายเข้าไปในบ่อนการพนันเป็นอันขาด เพราะมันคือไฟนรกที่พร้อมจะแผดเผาทรัพย์สมบัติ บุญวาสนา และชีวิตของคุณให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน เงินทองที่คุณหามาได้อย่างยากลำบาก จะหายวับไปกับตาโดยที่ไม่ต้องมีปีกบินเลย สถานที่แห่งที่สองคือสถานเริงรมย์หรือแหล่งโลกี สถานที่เหล่านี้คือดินแดนแห่งแสงสีเสียงที่คอยล่อลวงให้มนุษย์ลุ่มหลงและขาดสติได้ง่ายที่สุด มันคือสถานที่ที่ทำให้คนเราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองได้ง่ายที่สุดเช่นกัน มีผู้คนมากมายที่อุตส่าห์ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ต่อสู้ดิ้นรนมาค่อนชีวิต จนกระทั่งสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ มีทรัพย์สมบัติพอที่จะเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวให้สุขสบายได้ แต่เพียงแค่ก้าวพลาดไปในสถานที่เหล่านี้เพียงครั้งเดียว ก้าวเข้าไปนั้นง่าย แต่ก้าวออกมานั้นยากเหลือแสน เมื่อได้ลิ้มลองรสชาติแห่งความสุขจอมปลอม พวกเขาก็ลุ่มหลงมัวเมา ไม่สามารถถอนตัวถอนใจได้อีก สุดท้ายก็นำไปสู่การล่มสลายของชีวิต ทรัพย์สมบัติที่เคยมีก็มลายหายไป ครอบครัวที่เคยยับอุ่นก็แตกแยก ลูกเมียต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมาน เรื่องราวทำนองนี้มีให้เห็นอยู่เสมอในทุกยุคทุกสมัย ในโลกปัจจุบันนี้ผู้ชายอาจจะไม่จำเป็นต้องไปสถานที่ที่เรียกว่าหอนางโลมเหมือนในอดีต แต่การล่อลวงในรูปแบบใหม่ๆ ก็อันตรายไม่แพ้กัน ความสัมพันธ์ที่นอกลู่นอกทางในที่ทำงาน หรือบรรดาหญิงสาวที่จงใจเข้ามาตีสนิทเพื่อหวังผลประโยชน์ ภาพลักษณ์สองของเสี่ยเลี้ยง หรือมหาเศรษฐีที่มีภรรยาหลายคน อาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดาในสายตาของคนบางกลุ่ม แต่ผลกระทบของมันนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าการเที่ยวหอนางโลมในสมัยก่อนเลย และในบางครั้งมันอาจจะมีพลังทำลายล้างที่รุนแรงกว่าด้วยซ้ำ เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แนบเนียน จนยากที่จะขีดเส้นแบ่งหรือหาจุดสิ้นสุดได้ สถานที่แห่งที่สามคือ บ้านเกิดของตนเอง มาถึงข้อนี้หลายท่านอาจจะรู้สึกสับสนและไม่เข้าใจ ว่าเหตุใดการกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง จึงเป็นข้อห้ามสำหรับคนรวย อันที่จริงแล้วเจตนาที่แท้จริงของปราชญ์โบราณนั้น ไม่ได้หมายความว่าห้ามกลับบ้านเกิดโดยสิ้นเชิง การกลับไปเยี่ยมเยียนบุพการี หรือไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม แต่ท่านกำลังเตือนสติว่า เมื่อคุณร่ำรวยและประสบความสำเร็จแล้ว การกลับบ้านเกิดนั้นควรจะกลับไปอย่างเงียบๆ ไม่ควรโอ้อวดหรือแสดงความร่ำรวยจนเกินงาม ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อเศรษฐีคนหนึ่งที่จากบ้านไปนาน กลับมายังบ้านเกิดอย่างยิ่งใหญ่ มีขบวนรถหรูหรา โปรยเงินทองเลี้ยงดูผู้คนอย่างเอิกเกริก สิ่งที่จะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ ปัญหาที่ร้ายแรงอย่างยิ่ง นั่นคือการขอยืมเงิน ในตอนนั้นเอง บรรดาญาติพี่น้องทั้งเจ็ดชั่วโคตรไม่ว่าจะห่างไกลกันแค่ไหน ก็จะพากันหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเพื่อขอความช่วยเหลือทางการเงิน และนี่คือสถานการณ์ที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างแท้จริง หากคุณใจอ่อนและให้พวกเขายืมเงิน นั่นอาจจะเป็นการบ่มเพาะนิสัยที่ไม่ดีให้กับพวกเขาทำให้พวกเขากลายเป็นคนเกียจคร้าน ไม่คิดทำมาหากิน รอคอยแต่เงินบริจาคจากคุณ ซึ่งมันไม่ต่างอะไรกับการทำร้ายพวกเขาทางอ้อม แต่ในทางกลับกันหากคุณปฏิเสธและไม่ให้ยืม คุณก็จะกลายเป็นคนใจดำในสายตาของพวกเขาในทันที คุณจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนลืมตัว ลืมกำพืชออกตัญญูและไม่เห็นหัวญาติพี่น้อง สุดท้ายคุณก็ได้สร้างศัตรูขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาปวดหัวเหล่านี้ จงปฏิบัติตามคำแนะนำของปราชญ์โบราณเถิดครับ กลับไปอย่างเงียบๆ ดูแลพ่อแม่ตามกำลัง ทำบุญทำทานตามศรัทธา นั่นย่อมเป็นสิ่งที่ดีงาม และปลอดภัยต่อตัวคุณเองมากที่สุด ทีนี้เรามาถึงบทที่สองของคำสอนนี้กันครับ ยามยากไร้อย่าเข้าใกล้ สอง คน เมื่อชีวิตคนเราตกอยู่ในช่วงขาลง ประสบกับความล้มเหลว หรืออยากจนขัดสน นี่คือบททดสอบที่หนักหนาสาหัสที่สุดของจิตใจ คนเรานั้นจะยากจนเรื่องเงินทองก็เป็นได้ แต่จงอย่าจนปัญญา หรือจนศักดิศรีความเป็นมนุษย์ มีคำกล่าวที่ว่า ยามหนาวเหน็บจึงประจักษ์ต้นสนเขียว ยามทุกข์ยากจึงประจักษ์มิตรแท้จริง เมื่อคนเราตกอยู่ในยามลำบาก มันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะทำให้เรามองเห็นธาตุแท้ของคนรอบข้างได้อย่างชัดเจนที่สุด คนเขามักพูดกันว่า เวลาที่เรามีปัญหา เราจะรู้ว่าใครคือเพื่อนแท้ คำกล่าวนี้ไม่เคยผิดเพี้ยนไปจากความจริงเลยครับ มีเพียงยามที่เราอับจนหนทางและมืดแปดด้านเท่านั้น ที่จะทำให้เรารู้ว่าใครที่รักและห่วงใยเราอย่างแท้จริง และทำให้เราได้เรียนรู้ว่าชีวิตนี้มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และเรื่องที่น่าประหลาดใจเสมอ อย่างไรก็ตาม เมื่อเราตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบาก ปราชญ์โบราณได้เตือนไว้ว่ามีคนอยู่สองประเภทที่เราไม่ควรเข้าใกล้เป็นอันขาด คนประเภทแรก คือ คนที่คอยเหยียบย่ำซ้ำเติมยามเราล้ม คนประเภทนี้มีอยู่จริงในทุกสังคม พวกเขาคือกลุ่มคนที่ชื่นชอบ และมีความสุขเมื่อได้ยินข่าวความทุกข์ยากหรือความล้มเหลวของผู้อื่น พวกเขามองมันเป็นเรื่องตลกขบขัน ในยามที่คุณร่ำรวย และมีอำนาจ พวกเขาจะคอยห้อมล้อมคุณ สรรเสริญเยินยอคุณ ยกย่องคุณราวกับเป็นเทพเจ้า แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณโชคร้าย ล้มลง หรือหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง พวกเขาไม่เพียงแต่จะไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แต่ยังจะรีบตีตัวออกห่าง ดูถูกเหยียดหยามคุณ หรือที่เลวร้ายที่สุด คือการกุเรื่องใส่ร้ายป้ายสี เพื่อให้คุณดูย่ำแย่ลงไปอีก ดังนั้นเมื่อยามที่คุณตกต่ำ จงใช้สายตาของคุณมองให้ชัด และจดจำใบหน้าของคนเหล่านี้ไว้ให้ดี และเมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง จงอยู่ให้ห่างจากคนเหล่านี้ไว้ เพราะคนเหล่านี้คือตัวการกินี คือพลังงานลบที่จะนำพา แต่ความเดือดร้อนมาให้คุณ คนประเภทที่สอง คือ คนที่แสงทำเป็นดี แต่ตีตัวออกห่าง ในยามที่คุณยากจนขัดสน บรรดาเพื่อนฝูง หรือคนที่เคยใกล้ชิดคุณในยามปกติ อาจจะพากันหลีกหนีคุณ ราวกับว่าคุณเป็นโรคระบาดร้ายแรง พวกเขาปฏิบัติต่อ คุณราวกับว่าคุณเป็นตัวปัญหาที่จะนำพาความเดือดร้อนมาให้พวกเขา เมื่อคนเราตกอยู่ในความลำบาก ย่อมเป็นธรรมดาที่จะต้องดิ้นรนขวนขวาย ทุกวิถีทางเพื่อหาทางรอด ไม่ว่าจะเป็นการกู้หนี้ยืมสิน หรือมองหาโอกาสที่จะพลิกชีวิต และคนเหล่านี้ก็รู้ดีว่า หากคุณเข้าไปหา พวกเขาอาจจะต้องเดือดร้อน พวกเขาไม่อยากที่จะช่วยเหลือคุณ จึงเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ และตีตัวออกห่างคุณไปโดยอัตโนมัติ คนประเภทนี้คือคนที่เราเรียกว่า ร่วมสุขได้ แต่ร่วมทุกข์ไม่ได้ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงคนเหล่านี้ไว้เป็นดีที่สุดสำหรับคนที่กำลังยากจน อย่าได้ไปหาพวกเขาเพื่อขอความช่วยเหลือ เพราะนั่นเท่ากับคุณกำลังลดทอนศักดิ์ศรีของตนเอง คุณจะได้รับแต่สายตาที่ดูถูกเหยียดหยามกลับมา และมันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดและหมดกำลังใจ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ชีวิตมันก็เป็นเช่นนี้เอง ความร่ำรวยหรือความยากจน ไม่มีใครสามารถคาดเดาอนาคตของตนเองได้ ในชีวิตของเราย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เราก็ต้องอดทนและเข้มแข็งเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ จงจำไว้เสมอว่าคนเราจะยากจนเรื่องเงินทองก็ได้ แต่อย่าได้ยากจนเรื่องของจิตใจและปณิธาน ความเป็นจริงในโลกนี้มันโหดร้าย อย่าได้เสียเวลาไปกับการพร่ำบอนถึงความยากลำบากของตนเอง เพราะไม่มีใครอยากจะทนฟังเรื่องราวเหล่านั้นซ้ำๆซากๆหรอกครับ จงใช้เวลานั้นไปกับการค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาให้กับตัวเอง จงยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเอง ก่อนที่จะไปร้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เพราะในบางครั้งการรอคอยความช่วยเหลือจากคนอื่น มันอาจจะนำมา ซึ่งความผิดหวังอย่างแสนสาหัสก็เป็นได้ ยามมั่งมีอย่าไป สาม ที่ยามยากไร้อย่าเข้าใกล้สองคน คำสอนของปราชญ์โบราณเหล่านี้ ล้วนเป็นบทสรุปที่กลั่นกรองมาจากประสบการณ์จริง และผ่านการพิสูจน์มาแล้วนับพันปี มันคือเข็มทิศที่ช่วยให้คนเรา ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขและปลอดภัย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ